ศิลปะเป็นอะไรที่เป็นเหมือนศูนย์เลย แต่สิ่งที่เรา อยากทำมันยังไม่ถนัดอะค่ะ เราก็เลยมีความคิดที่ว่า ถ้าเราไม่ไปหาโอกาสไปอยู่ในจุดที่เราอยากได้อะค่ะ ไม่งั้นเราจะไม่พัฒนา ชื่ออาจารย์หทัยชนกเชียงทองนะคะ ชื่อเล่นชื่ออาจารย์เก๋ สมัยเด็กๆก็เป็นเด็กเรียนนะคะ ก็ชอบทางสายวิทย์คณิตมา มันเป็นเรื่องบังเอิญนะคะ ในชีวิตของเก๋เนี่ยมันมีความบังเอิญหลายหลายบังเอิญมากๆนะคะ ก็มันมีจุดเปลี่ยนตอนม สี่อะค่ะ ที่จะต้องเหมือนเลือกเรียนว่าจะเรียนอะไรกันแน่นะคะ แต่ในความที่ยังไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรนะคะ แต่มันถนัดในเรื่องของพวกวิทย์คณิตมาค่ะ แต่ใจอะชอบศิลปะ ปรากฏว่าสิ่งที่เราทำได้ดี กับสวนทางกับความที่เราถนัดอะค่ะ ก็คือศิลปะเรา ค่อนข้างจะต่ำเตี้ยมากไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่อยากจะเรียนศิลปะตรงนั้นนะคะ ก็เป็นจุดหนึ่งที่เก๋จะต้องตัดสินใจ ก็คือทำการสอบเทียบเพื่อจะมาเรียนมหาลัย ตอนนั้นก็ตัดสินใจอะค่ะว่าต้องเอนทรานให้ได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่าต้องไปดูมหาลัยก่อนเลยอันดับแรกอะค่ะ ก็เป็นเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพก็อยู่คนเดียวใช่ไหมคะ ก็นั่งรถเมล์อะค่ะ ไปดูมหาลัย ก็คือตัดสินใจเองว่าจะเลือกเรียนที่ไหน ก็หลงมาที่รังสิต ตอนนั้นอยู่ฝั่งธน เป็นเด็กที่โนรถเรียนฝั่งธนมา ก็ นั่งนั่งนั่งรถมาคนเดียว ก็มาหลงในในมอเนี่ยแหละ แล้วมาเจอสนามบอลกว้างๆ โอ้โห เราชอบสเปซ ตรงนี้มาก จริงๆ ไม่ใช่เป็นคนเล่นกีฬานะคะ แต่เรามีความรู้สึกว่าเราชอบสเปซ ชอบพื้นที่ที่มันทำให้เราไม่อึดอัด ก็เลยเลือกที่นี่ค่ะ ก็เพื่อนๆก็แปลกใจว่า เฮ้ย ตอนเลือกเอนทรานมันสามารถเลือกเลือกคณะเลือกสายได้ ทำไมเราเลือกแต่ของมอรังสิตหมดเลย เราก็บอกแล้วเฮ้ยเราไม่รู้ดิเราชอบที่นี่อะไรเงี้ย คือเราเป็นเด็กวิทย์มาก่อนอะเราใช้การคำนวณ มีสูตรเราเลยทำได้ แต่ศิลปะเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่สามารถคำนวณได้ มันใช้อารมณ์ มันใช้ความรู้สึก แล้วมันต้องใช้แบบระยะเวลา เราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมคนที่วาดรูปดอกไม้ แล้วมันเป็นดอกไม้สวยจังเลย เราก็เลยรู้สึกว่า จะต้องทำยังไง เราก็ไปแอบดู นะคะ นอกจากอาจารย์สอนแล้ว เราก็ไปแอบดู อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง สิ่งที่เราเห็นมันคือผลลัพธ์ แต่ก่อนที่จะเป็นผลลัพธ์อะค่ะ เขาใช้เวลา เขาใช้ชั่วโมงมากกว่าคนอื่นๆ กว่าเขาจะได้ดอกไม้ที่มันงดงาม หรือว่าวาดวงกลมที่มันเป็นวงกลมจริงๆอะ เขาอาจจะวาดแบบครั้งเดียวเนี่ย ที่เราเห็นน่ะ กลมเลย สวยเลย แต่กว่าเขาจะอย่างเงี้ย ก็คือต้องใช้เวลาเป็นพันเป็นหลายร้อยเท่ามากกว่าเรา แล้วพอครูหรืออาจารย์บอกให้วาดรูปอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งรูปเราคิดละ เราต้องวาดมากกว่าหนึ่งรูปเพื่อจะให้มันอัพตัวเอง เพราะเราเห็นว่างานเรามันไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ คือเก๋ว่ามันยากตอนที่เราเริ่มค่ะ คือถ้าเราเราเริ่มเราอาจจะเป็นม้าตีนปลายก็ได้ ตอนที่จบเนี่ยถึงแม้ว่ามันเป็นเศรษฐกิจฟองสบู่นะคะ โชคดีอย่างจบปุ๊บปรากฏว่าได้งานเลย ได้งานทำสาย graphic นะคะ ไปทำงานโรงแรมนะคะ มีในเครืออยู่สามแห่ง โชคดีหรือโชคร้ายไม่รู้นะคะ ก็กลายเป็นว่าทั้งแผนกมีเก๋คนเดียวในออฟฟิศนะคะ ตอนตอนตอนสมัครเข้าไปมีพี่อยู่คนหนึ่งอ่า พี่ train งานได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่ก็ bye bye น้องดูแลต่อเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ได้ทำงานตรงนั้นมา แล้วมันก็เรื่องบังเอิญก็คือมีอยู่วันหนึ่งเข้าโรงหนังอะค่ะ ก็ไปดูหนังการ์ตูนเรื่องหนึ่ง Ice Age เป็นเรื่องที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตของของเก๋เลยก็ว่าได้ก็คือ คนดูอาจจะแบบแปลกๆว่า เยนี่เป็นอะไรดูเสร็จแล้วร้องไห้ อันนี้ร้องไห้จริงๆนะคะ แบบ ตื้นตันประทับใจที่หนังมันไม่ได้เศร้าเลยนะคะ กลับมาออกจากโรงก็รู้สึกว่า โหยอยากอยากทำได้แบบนี้นะคะ อยากทำ animation แบบนี้จังเลยเป็น ทรี ดี animation ก็มาศึกษาหาข้อมูล แล้วก็เก็บเงินสักพักหนึ่งก็สมัครงานในบริษัทที่เมืองไทยเกี่ยวกับ animation เป็นเรื่องที่โชคดีอย่างคือบางที่เขาจะรับคนที่มี skill ความสามารถประสบการณ์ หรือว่ามีทักษะมาแล้ว หรือเด็กจบใหม่อะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ได้อยู่ใน list ตรงนั้นเลย เราแค่เราเดินเข้าไปอะค่ะว่าแบบเราอยากทำเอ่อ animation ได้เป็น animator ก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสได้มาเป็นอาจารย์สอนพิเศษที่มอรังสิต เหมือนก็ทำงานประจำไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นอาจารย์สอนพิเศษไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ถึงถึงจุดหนึ่งก็มีมีมีความรู้สึกว่าเราบ่มเพาะประสบการณ์จากเป็นอาจารย์พิเศษมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง เราก็แบ่งรับแบ่งสู้นะคะ ก็คือแต่งานมันก็ยัง run ไปไปในตัวได้อะไรเงี้ย ไม่ถึงขนาด มาเป็นอาจารย์ประจำแล้วไม่ต้องทำงานเกี่ยวกับ animation เลยอย่างเงี้ยเราก็คงจะขาดใจแน่ๆอะไรเงี้ยตอนที่เก๋จบปริญญาโทเก๋ได้ทุนจากที่มอรังสิตนะคะก็ ตัว thesis เองอะค่ะก็ไปแสดงงานอะไรเงี้ยค่ะ คืออันเนี้ยมันก็เป็นช่องทางหนึ่งสำหรับเด็กนักศึกษาที่จะเหมือนไม่มีสปอนเซอร์ support แต่เราเน้นเรื่องการประกวดที่มันมีฟรีๆแล้วก็มีสปอนเซอร์ให้ก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนณวันหนึ่งอะค่ะเก๋ก็ยังมองไม่ออกอยู่ดีว่างานสาย animation ทำสื่อเนี่ยมันจะไปชื่อไปเพื่อใครได้บ้างอะไรเงี้ยปกติมีคนจ้างงานเราเราถึงทำอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็เลยเผอิญอีกเนี่ยแหละค่ะเราเราเราไปรู้จักพี่คนหนึ่งเขาก็ชวนบอกว่าน้องอยากทำสื่อเพื่อสังคมไหม เราก็งงๆทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย เสียตังค์ไหมอะไรเงี้ยเขาก็ชวนเราเราก็โอเคก็ฟังฟังแล้วก็ลองทำดูปรากฏว่า โอกาสได้ทำเกี่ยวกับภาษามือไทยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเข้าไปคลุกคลีตรงนั้นอยู่เป็นปีอะค่ะก็ได้รู้ว่าเด็กพิการทางการได้ยินเนี่ยเขายังขาดสื่อตรงนั้นมากๆมัน แม้กระทั่งแบบ animation หรือหนังหรือหนังสือทุกอย่างอะค่ะเด็กพัฒนาการเขาจะช้ากว่าเด็กทั่วไปเยอะมากจากจุดนั้นนะคะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่เรารู้สึกว่าสื่อเนี่ยมันสามารถ ทำให้เราทำงานเพื่อใครก็ได้ ตรงเนี้ยก็เลยทำมาเรื่อยๆจนเป็นโครงการปัจจุบันที่เก๋ทำเรื่องโครงการสื่อป้องกันเด็กหายขึ้นมา
น้องหมูแดงหายยังตามหาไม่เจอเลย
เสียใจด้วยนะ
ลูกชิ้นร้อนๆจ้า
ขอผมซื้อสองไม้ครับ
จ้า แป๊บนะจ๊ะ
โอ้ย เฮ้ยแม่คะพาหนูไปเล่นสนามเด็กเล่นหน่อยนะคะ
หนูน้อยแม่กำลังยุ่งอยู่ เล่นอยู่แถวๆนี้ดีกว่านะลูก
โอ้ย พูดอย่างนี้อีกแล้วหนูไปคนเดียวก็ได้
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
ดึงสูงสูงๆเลย ดึงสูงสูงๆเลย
เหงาจังเลย
คนร้ายต้องการตีสนิทจึงหลอกล่อให้เด็กตายใจ
ฮะ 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 เย้ ว้า
อย่างเด็กหายเนี่ยเก๋ไป research ข้อมูลไปที่มูลนิธิกระจกเงาค่ะ คือตรงเนี้ยเราก็เป็นเรื่องที่ไม่ไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันมีข้อมูลอย่างนี้ บางทีเด็กเด็กโดนล่อลวงอะค่ะมันมันไม่ใช่เฉพาะเด็กผู้หญิง บางทีเด็กผู้ชายก็โดนล่อลวง ล่อลวงด้วยอาการที่แบบ มันไม่ควรจะเกิด บางทีเด็กผู้ชายโดนล่อลวงโดยการที่มีคนมาวางแผนนะคะ ซื้อ iPad ให้แล้วล่อลวงเป็นเดือนนะคะ ว่าแบบมาเล่นแล้วก็หลอกไปอยู่กับเขาสองปี ขนาดพ่อแม่ตามยังยังไม่ยอมกลับมา เด็กอายุแค่เก้าขวบอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพอเราไปคลุกคลีตรงนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วมันมีต้องมีสื่อที่บอกเด็กว่ามาอย่าทำแบบนี้นะ มันไม่ดีหรือว่ามันอันตรายนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่แบบ เอออยู่เฉยไม่ได้ก็เลยทำสื่อตรงนี้ขึ้นมาค่ะ มันก็ ถามว่า feedback กลับมา ดีไหมก็ก็ดีจำนวนหนึ่งนะคะ คือจะถามว่ามันจะมีเด็กหายในในเมืองไทยเยอะขนาดไหน มันไม่ได้เยอะเป็นหลักหมื่นหลักแสนหรอก แต่เด็กมันจะโดนล่อลวงไปทำอย่างอื่นมากกว่าในในมุมมองเราอะค่ะ เก๋ก็เลยคิดว่าจุดนี้มันมันเป็นแค่ จุดเล็กๆ จุดหนึ่งที่มันจะก้าวไปจุดที่โตกว่านี้ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยพัฒนามาค่ะ